ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีมาอยู่ที่สวนองุ่นป้อมสุวรรณนะครับพี่น้องครับอำเภอหนองหงส์ครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่ท่ามกลางไฮ่อ้อยและก็ความแห้งแล้งนะครับเพิ่นเฮ็ดสายพันธุ์ได้อย่างงดงามนะครับโอ้ยครับพี่น้องครับ บ่ธรรมดาซ้ำตาพี่น้องเห็นนี่บ่าวศักดิ์ศรีบ่ได้ตัดคลิปเลยเด้ครับนี่เอาโดยตรงกันมาให้กันเบิ่งเลยเดือน กุมภานะครับพี่น้องครับ อ่าคักดีเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับอ้ายเพิ่นก่อนเพิ่นมีสูตรเนี่ยใดคือโพดคือโพดนะครับพี่น้องครับอ่าสวัสดีครับอ้ายครับ
สวัสดีครับ <laughs> นี่คือเก่าครับ
ครับอ้ายแนะนำตัวอีกรอบนะครับ
จากสวนองุ่นป้อมสุวรรณครับ
ครับ
ผมชื่อสุริยะป้อมสุวรรณคือเก่าแหละครับคนผู้เก่าครับ
ครับ <laughs> ท่ามกลางความแห้งแล้งเนาะอ้ายเนาะบ้างนี่เนาะ
<laughs> แม่นครับ โอ้ย ช่วงที่เพิ่นตัดอ้อยตอนนี้ก็คือเหลือแต่สวนองุ่นแล้วครับ
โอ
พ่อห้ม้ออยู่ผู้เดียวกลางทุ่ง
นะครับพอบ่อยู่นี่ครับนี่
อ่า
ไงกุนๆอยู่เนี่ย
ว้ายตอนมันนึงตัดอ้อยเตี้ยมันคักอ่ะ
ฝุ่นบ่อ้าย
ฝุ่นอ้อยตัวเพิ่นมาบัดนี้หลังคาเฮาก็ มันก็มีแต่ฝุ่นเนาะบัดนี้ลม้มาเพราะว่ามันมันเปลี่ยนเด้
โอ ครับ
อาจจะมีลมของกุนอย่างพัดใบองใบอ้อยมาปลิวเต็มอยู่แล้วเอ้าสร้างมันถอมันช่วงนี้เนาะ
โอ้ ครับเป็นช่วงมัน
เออต้องทำใจครับ
โอ
ช่วง้อ้อยใหญ่แล้วก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าเป็นบังลมให้เฮาแน่
เป็นบางร่มไหมเฮา
ครับแต่ว่าโดมเฮาบ่สูงก็ถือว่าโอเคอยู่ดอก
เอา ครับเขามาทั้งในเลยครับเป็นการปลูกแบบโตที่เนาะครับเนาะเคยได้ลงคลิปย้อนกลับไปเบิ่งเด้อว่าเพิ่นลงเรือนอ้ายเราเคยบอกแล้วเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
เป็นแบบโตที่แล้วก็ขนาดเท่าใดก็มีคลิปย้อนหลังอยู่พี่น้องสามารถกดไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้
อ่า
เป็นสายพันธุ์หยังครับอ้ายตัวนี้ครับ
อันนี้แบ็คโอปอครับ
แบกโอปอ
ครับกำลังซอยหน่วยตอนนี้
ปาด
กำลังซอยลูก <laughs> ซอยบ่ทันดอก <laughs> สองคน
ปกติมันอุ่มลุ่มเลยอ้ายมันอุ่มลุ่มมันบ่ได้ยาวแนวนี่
แม่นครับ ทุกรอบเนี่ยแบ็คโอปอของผมเนาะ
ครับ
มันสิเป็นปุ่มๆดอก
ครับ
ช่อมันสิปุ่มมันสิบ่ยาวปานใดแต่ว่าช่วงนี้
ครับผม
มันถึกอากาศหนาวน้ำหลับปีนี้มันหนาวโดน
โอ
แล้วการยืดช่อเฮาใส่จิบพอพอดีพองามนี่นะ
้ พอดีพองาม
ครับมันจะอาจจะได้ส่วนเขาประมาณนี้ ทีนี้มันก็เลย เฮ็ดให้ช่อเขายาว
ครับอ้าย
ก็เลยว่าเออรอบนี้ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่ผมก็เลยวางสิเนาะ
อืม
ปกติ มีดแรกมีดสองที่ผ่านมานี่ ช่อเขาสิปุ้มๆเด้
ครับ
เขาก็สิได้ซอยข้างบนออกหลายๆแม่นบ่
ครับผม
อ่าถ้าเฮาบ่ซอยออกหลายนี่เวลาเวลาลูกค้ามาตัดองุ่น มันก็ตัดบ่ได้
อืม
มันไปเบียดกิ่งเขาจังซี่นะเฮาต้องตัดออกหลาย
โอ้ต้อง โอ้เสียผลผลิตไปอีกหลายเติบ
แม่นครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ย อ่าตัดอยู่แต่ว่าตัดหน่อยๆนึงเพราะช่อเขายาว
ครับผม
เออมันสิยาวจังซี่
สายพันธุ์
แล้วการซอยลูกรอบนี้ก็ถือว่าเป็นการพ่นคัดเม็ดได้ดีเอาให้ให้มาให้ไปเบิ่งช่อนี่
ครับผม
ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่ได้พ่นคัดเม็ดเนาะ
ครับ
มันสิเต็มเลยเด้ไอ้ไอ้ที่เห็นดำๆเนี่ยดำๆเนี่ยเป็นหน่วยองุ่นเบิดเด้นี่
โอ้นี่น้อยนั่น
แม่นครับเวลาเฮาพ่นคัดเม็ดเนี่ยเขาสิเขาสิห่วงไปเลย
ครับ
เนี่ยมันสิมันสิจับห่างบัดนั้นสิเหลือห่างๆเฮาก็เขย่าออกเวลาเฮาซอยลูกเฮาซ้อยแต่ซุ้มน้อยๆจังซี่นะหน่วยเขียวๆน้อยๆจังซี่มันสิซอยได้ง่ายซอยได้เร็วพร้อม
โอ เอาอ้ายได้ยินว่าพ่นคัดเม็ดคือเฮาต้องใส่อีหยังพ่นคัดเม็ดเอาน้ำฉีดนี่บ่หรือจั่งใด
เอ่อพ่นคัดเม็ดเฮาก็ใส่จิบคือเก่าแต่ว่าในในในปริมาณที่ว่าแตกต่างกันกับเอ่อการยืดช่อ
ใส่จิบ ครับ
เออพวกนี้
ยืดช่ออ้ายใช้เท่าใดก็ซั่นตอนยืดช่อให้มันได้งามๆแนวนี้
ยืดช่อนี่มันก็บอกพี่น้องได้อยู่ดอกว่าแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับอากาศเด้
ครับ
อากาศหนาวถ้ายามยามเช้ายามแลงถ้าช่วงที่มันหนาวคักเนี่ยเฮาใส่เฮาเฮาใส่จิบหลายได้อ่าสองถึงสามซีซีประมาณเอ้ยศูนย์จุดสามซีซี
ครับอ้าย ต่อน้ำจักลิตรครับ
ต่อน้ำสิบลิตรครับผมใส่
เป็นถังฉีดยาบ่ใหญ่เนาะ
ทั้ง แมนครับเฮาผสมแล้วเฮาก็เอาเวลาเฮายืดช่อเนี่ยเฮาผสมใส่ถังเป้ฉีดยาเฮานี่ล่ะ
ศูนย์จุดสาม
สิบลิตร
ติอ้าย
แมนครับใส่บ่หลายเด้
น้อยแฮง
น้อยเครื่องของซ้ำเครื่องของเครื่องซีซีล่ะ
ใส่จิบยี่ห้อหยังบอกได้บ่ครับอ้าย
อ่ามันมีสองยี่ห้อที่ผมใส่อยู่แต่ว่าล่าสุดนี่ผมใส่จิบยี่ห้อปลาคู่ครับ
ครับ ปลาคู่เนาะ
แม่นครับ
อ๋อ
ปลาปลาคู่ก็ค่อนข้างที่สิโอเคอยู่
ใส่จิบปลาคู่ โอเคอยู่
ครับ
ศูนย์จุด
ศูนย์จุดสามซีซี
สามซีซีต่อน้ำ
สิบลิตร
สิบลิตร
ครับ
น้อยเดียว
บางทีใส่แค่ ศูนย์จุดสองห้า ครึ่งของครึ่งซีซีเด้
โอ้
แล้วแต่อากาศถ้าเฮาถ้าอากาศเฮาร้อนนี่
ครับ
เฮาสิใส่หลายบ่ได้เด้
มันเป็นจั่งใดครับอ้ายอาการที่
เอายอดไอ้ช่อมันเนี่ยเวลาเฮายืดช่อช่อมันสิม้วนเด้
ครับ
ปลายปลายม้วนม้วนก็คือเสียเลยเด้
โอ
เฮาสิได้ตัดปลายทิ่มเฮาสิได้แค่องุ่นแค่น้อยเดียวบางเที่ย
้ อา
มันบ่งาม
โอ้ยนี่ที่ไปที่มาเลยเนาะอ้ายเนาะ
อันนี้ก็ ผู้ผู้ที่เฮ็ดองุ่นเพิ่นก็ฮู้เนาะ
ครับ
ในช่วงแต่ว่าอันเวลาเฮาบอกก็คือบอกพี่บอกน้องให้เพิ่นเพิ่นได้เฮ็ดตามได้จังซี่นะ
ครับมือใหม่เฮาแฮ่งหลาย
มือใหม่ครับมือใหม่หลายทุกมื้อเนี่ยแรงต้นพันธุ์เฮาก็ผู้มาซื้อนำเฮาจังซี่เพิ่นก็อยากได้ความรู้เนาะ
ครับ ครับผม
เฮาก็ต้องบอกเพิ่น
เฮาก็สามารถเข้ามาได้กิ่งกิ่งพันธุ์กิ่งหยังนี่เฮาก็มีจำหน่ายอยู่ในสวนนี่นำ
มีครับมีตลอดครับตอนนี้
มาศึกษากับเฮาเฮาก็
ได้ครับ
โอ
ห้มู่บ้านนี่ก็มามีรถตู้พร้อมมาเพิ่นก็มาเรื่อยนะแต่ว่าผมหนีจากสวนบ่ได้บางทีผมไปใส่เพิ่นก็โทรนำสิบางทีเพิ่นมาแตกสวดสวดอยู่
ครับ หน้าสวนน่ะ <laughs>
สวนนี่แหละครับ โทรได้โทรนำเจ้าของ
โอ
บางทีเฮาไป้กินข้าวก็บ่ทันได้กินข้าวซ้ำโทรมาแล้วเออมาถ่ายอยู่สวนแล้วอ้าวเลยบ่ได้กินข้าวซ้ำบ่บ่เป็นหยังว่าแต่ลูกค้ามาผมเลยว่าจังซี่
แต่มาล่ะ <laughs> ครับ
ผมฟ้าวมาหาเพิ่นโลด
พี่น้องก็สามารถมาได้โทรนัดอ้ายเราก่อนเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไปให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดอก
แม่นครับ โทรนัดล่วงหน้าเด้อผู้ใดสิมาสอบถามจังใดก็ได้
ครับ
เฮาสิได้อธิบายให้ให้ถูกนะ
เป็นการเรียนรู้แบบโตต่อโตได้ได้ครับเพราะว่า
แม่นครับ
พี่สุริยาเพิ่นเพิ่นให้ความรู้แบบเกรด เอ เลยนะครับอยู่นี่ก็มีสายพันธุ์อยู่สองสายพันธุ์แต่ว่าทางหน้าก็มีอีกครับพี่น้องครับปลูกไว้เฮาเบิ่งบักหลายเลยนี่เป็นการซอยแบบคุณภาพเนาะอ้ายเนาะ
อ่า ปลูก แม่นครับ โอ้ยเฮ็ดสองคนนี่แหละกับผัวเมีย
อ๋อสองคนสามารถเฮ็ดได้บ่ได้จ้างแรงงานบ่อ้าย
โอ้ยบ่ครับบ่มีเงินจ้างเพิ่นดอก
<laughs>
<laughs> เหมือนอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นงานละเอียดเติบเนาะ
เป็นงานละเอียดเติบ
เออถ้าสิจ้างเนี่ยเฮาต้องเอาเพิ่นมาฝึกมาสอนพร้อมแต่ว่าเฮาเฮ็ดส่ำนี้ก็คือว่าอ่าแค่สองคนมันพอดี
ครับ ครับผม
เฮาบ่ได้จ้างลูกลูกจ้างปานใดจังซี่นะอ่าอาจสิจ้างอยู่แต่ว่าจ้างส่วนอื่นเฮาเฮ็ดในสวนเฮาประมาณนี้จ้างได้
อ๋อ ครับ
แต่ว่าองุ่นเนี่ยเฮาก็ซอยไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเฮาซอยได้ตลอด
ครับอ้าย
จนกว่าเขาสิเข้าสีพุ่นล่ะ
อ๋อ แล้วอยากให้ดกแบบคือของอ้ายนี่ ต้องมีเคล็ดลับจั่งใดบ่ การเฮ็ดองุ่นให้ดกแนวนี้
ให้ดกเนี่ยว่าติ
มักหลาย
อ่าเดี๋ยวผมจะบอกพี่น้องให้ฟังเด้อว่ารอบนี้เบื้องต้นเขาใหญ่นะครับ
ครับ
ต้นลำต้นเขาใหญ่อ่าถ้าเขาปลูกใหม่ๆมีดหนึ่งมีดสองเนี่ย
ผู้ใหญ่ส่ำแขน ครับ
อาจสิบ่ดกหลายแต่ว่าก็เป็นที่น่าพอใจอยู่แต่มันสิบ่ได้ดกปานนี้
ครับอ้าย อืม ครับ
ถ้ามีดสามมีดสี่แล้วต้นเขาใหญ่แม่นบ่
ครับ
เขาหาอาหารได้ได้หลายกิ่งเขาก็สิหลายพร้อมอ่าพอกิ่งหลายแล้วมันสิเฮ็ดให้ดกแต่ว่าเขาต้องให้อาหารเขาเพียงพอเด้เขาต้องกินให้เพียงพอเด้
อาหารเพียงพอนี่อย่างอย่างเช่นอิหยังครับที่เราให้อยู่ในสวนเราในฟาร์มเราโดยตรงเลย
คือ คือ ในสวนในสวนเขาตอนนี้ก็คือว่าอ่าปุ๋ยหมักแหละ
ครับ
ปุ๋ยหมักนี่เขาให้ให้เขาตลอดบ้านไว้ตลอดก็คือพวก
อืม
ขี้งัวขี้แกบไก่เขามาหมักแม่นครับเขามาหมักจุลินทรีย์
ได้คือกัน หมัก โอ
อ่าจุลินท้ รีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์นอกกล้วยก็แล้วแต่เขาเขาหมักไว้
ครับ
หมักให้เขาเป็นปุ๋ยแล้วเขาก็จะมาหว่านเลยหว่านให้ทั่วแล้วแล้วก็ฟางกบ
อืม โอ้ นี่ฟางนี่
เออแล้วก็หดหดน้ำให้เขาชุ่มตลอด
ครับ
ครับ
มักบ่ครับอ้าย เพิ่นมักน้ำบ่องุ่นนี่
ถามว่ามักน้ำบ่บ่หดน้ำก็อยู่ได้แต่ว่าช่วงที่เขาสิเลี้ยงผลผลิตเนี่ยเขาอย่าให้ขาดน้ำ
นี่คือจั่งของอ้ายนี่จั่งซี้
แม่นครับเขากำลังเติบโตเนี่ยอย่าให้ขาดน้ำ
เช้าแลงเพิ่นบ่ครับอ้าย ถึงบ่แบบ
คือตอนนี้ผมลดมือละครั้ง
มื้อละครั้ง
ครับมือละครั้งแต่ว่าเขาก็ต้องเบิ่งสภาพพื้นดินเขาเขามีไอ้พวกเศษวัสดุคุ้มอยู่แล้วเนี่ยมันสิบ่แห้งง่าย
อืม อ๋อ ก็มื้อละครั้งก็เพียงพอ
ครับให้มือละครั้งก็เพียงพอนอกจากแต่ว่าอ่าอากาศมันร้อนต่อไปเนี่ยสิเข้าเดือนมีนาเมษามันสิร้อนขึ้นแม่นบ่ถ้าร้อนขึ้นปุ๊บตอนเช้าเฮาหดให้เปียกให้ชุ่มอ่าพอบ่ายกับผมสิบ่หดเกินบ่ายสองเด้หดน้ำพอประมาณห้าโมงเช้าหรือเที่ยงน่ะมันสิร้อนจัด
ครับ ครับ ครับอ้าย
เฮาโชยน้ำพอให้เขาระบายความความเย็นให้ในอากาศให้ได้ประมาณนี้
อ๋อ
เออก็ต้องระบายความร้อนให้เขาเนาะเพราะว่าหลังคามันก็ร้อนอยู่แล้วเนาะแดดเนาะแต่ว่า
ครับ โอ้หลังคาถ้าแบบตัวทีก็บ่สูงเนาะครับเนาะหลังคามันต่ำ
แม่นครับ ที่นี่อีกข้อนึงก็คือว่าอยากบอกพี่น้องก็คือว่าถ้าสมมติว่าองุ่นเฮาสิสุกหน้าร้อนเนี่ย
ครับ
เฮาก็เฮากำหนดได้เนาะว่ามันสิสุกตอนไหนเพราะว่าเฮาพุ้นแล้วอันนี้สิสุกเดือนเมษาเด้ครับ
อุ๊ย เมษาสิได้เจอกัน
อ่าเดือนเมษามันสิร้อนที่นี่ถ้าอากาศร้อนเนี่ยเฮาสิเฮาต้องไว้ใบเขาหลายจักหน่อย
ครับ โอ
เพื่อให้บัง
้
บ่ให้องุ่นเขาเหี่ยว
นี่คือจังจังซี่นี่ให้มีใบได้หลายนี่
แม่นครับ ให้มีใบสีหลายแน่น้อยบางบางสวนเพิ่นก็สิไว้หน่อยเนาะ
ครับ
อ่าถ้าโดมสูงเพิ่นอาจสิไว้หน่อยเพิ่นว่าหนึ่งแหละถ้าใบใบหลายเนี่ยเฮาก็สิพวกโรคแมลงมันเข้าเข้าได้ง่ายประมาณนี้
ครับผม
อ่าก็แม่นอยู่แท้ครับแต่ว่าเฮาก็ถ้าเฮาควบคุมได้แล้วนี่ อย่าให้ใบเขาห่างหลายเพราะหน้าร้อนเนี่ยมันเอายาก ถ้าร้อนมาเนี่ยองุ่นเฮาสิเหี่ยวเฮาต้องให้น้ำตลอดจังซี่นะ
โอ้ ก็เลยจำเป็นต้องให้มันมีใบพอได้พรางแสงไปแหน่
แม่นครับมันต้อง พรางแสงให้เขานำ
ครับผม
ก็บ่ถึงกับว่าหนาตึ๊บแม่นบ่แต่ว่าก็บ่ถึงว่าให้มันห่างหลาย
ครับ ครับ
เห็นเห็นบางส่วนเพิ่นก็ไว้ห่างหลายมันก็มันโชว์ลูกมันก็สวยเนาะแต่ว่าก็แล้วแต่ฤดูคือว่านั่นล่ะเอ่อถ้าฤดูร้อนเนี่ยเฮาอาจสิไว้ฮะอ่าหนาแน่จังซี่นะ
<laughs> โอ้โอ้ยแต่ว่าของอ้ายนี่ก็ถือว่าผมว่าเหมาะสมเด้มันเขาไม่ได้หนีมันห่มดีไหม
แม่นครับแห่งตอนตอนเที่ยงเนี่ยโอ้ยเจ้าของอันซอยลูกไปนี่เอาเพลงมาฟังนำน่ะอยู่ได้เบิดมื้อ
<laughs> โอ้ยยังน้อยเหลือแต่เสียวอูมาเนาะ
<laughs> โอ้ยคันเอาอูมาบ่ได้เฮ็ดเวียกแล้ว
นี่ครับพี่น้องครับที่ย่างให้พี่น้องเบิ่งนำเพราะว่าโอ้ยย่านว่าดกหม่องเดียวแต่จริงๆอ่ะของสวนองุ่นป้อมสุวรรณนี่ดกเบิดนะครับ ในเขตอีสานจังหวัดบุรีรัมย์นี่สามารถเข้ามาศึกษาได้มีหลายสวนเข้ามาฮอดอุบลพุ่นก็มา
เออมา
มุกดาหารมาหมู่บ้านนี่บ่ครับ
เมื่อวานมุกดาหารครับเพิ่นมานอนนำผมคืนนึงเลย
ครับ นั่น
เพิ่นอยากเห็นผมพุ้นจริงว่าซั่นว่า
โอ
ผม้ไปขอศึกษาได้บ่ไปเบิ่งได้บ่ซั่นมาได้ครับก็เลยวางสิพอดีผมมีบ้านหลังน้อยอยู่ <laughs> เพิ่นก็เล้ยเอ่อมานอนอยู่นี่ก็ให้เพิ่นมานอนอยู่นี่ครับ
ครับ โอ ครับผม
พาเพิ่นมานอนนั่นล่ะ ตอนนี้ก็คันเพิ่นขอมาแล้วก็สิเฮ็ดจังไดเนาะก็แบ่งปันเพิ่นเพิ่นอยาก
ครับ
เพิ่นอยากเบิ่งว่าวิธีการพุ้นเป็นจังไดประมาณนี้นะ
โอ
นี่เพิ่นก็มาเห็นองุ่นป๊าดเพิ่นสะออนครับ
้ ได้ครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราก็สิเอาวิธีการพุ่นไปลงอีกคลิปหนึงนะครับ
โอ้
พี่น้องก็กดติดตามไว้เพราะว่า
ครับ
อ่าถ้าลงไปยาวน่ะพี่น้องเห็นบ่หลายคนผมเสียดายคลิปนะ เดี๋ยวเอาเป็นอีกคลิปหนึงให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าคุมื้อนี้คนเบิ่งวิดีโอแบบยาวๆน่ะบ่ค่อยมีแล้ว
<laughs> แม่นเฮาต้อง
สิเบิ่งแต่สั้น
เอาแบบกระชับเนาะได้ใจความ
ๆครับ เพราะผมเสียดายแต่ว่าถ้าเกิดมีอัปเดตจังใดของสวนองุ่นป้อมสุวรรณนี่บ่าวศรีสิเข้ามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ ช่วงนี้พี่น้องก็สามารถเข้ามาสนับสนุนอ้ายเราได้โดยการที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ
ครับ
หมากมันสิออกประมาณเดือนเมษาเนาะอ้ายเนาะ
เมษาครับ
ครับเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันช่วงนั้นว่าผลผลิตสิ
เป็นจังไดวะติเออครับบ่พลาดเด้อ <laughs> เออ
เป็นจังใดรสชาติ ครับสิให้เขาเก็บได้ช่วงใดเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
มาเป็นกำลังใจกันอีกเทื่อนึงอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็คือสิขอบคุณอ้ายได้หลายเดี๋ยวคลิปหน้าสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งถึงวิธีการดูแลของสวนองุ่นป้อมสุวรรณอีก ครับมื้อนี้สมมาภาควรแก่เวลาขอบพระคุณนายสุริยาได้หลายเดี๋ยวจังพ้อกันครับอ้ายครับ
ครับ ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ